คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ เขารู้สึกยังไงนะกับข้อความที่ตอบกลับของคุณนะไม่รู้เมื่อไหร่ตอบกลับกันเมื่อไหร่หรือว่าเวลาที่คุณตอบเขากลับเนาะมาดูนะคะ ก็มีความสุขนะสิ happy นะคะ happy มากบางคนคุณอาจจะทักเขาอะไรเงี้ยเนาะแล้วบางทีแบบเขาไม่ค่อยตอบแต่พอเขาตอบมาทีเนี่ยค่ะ เขาก็อาจจะต้องรอเพราะคุณอาจจะทิ้งไว้ให้เขารอนะคะแล้วพอคุณตอบเขากลับเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขามีความสุขนะ แล้วก็มันมีภาพของความรู้สึกที่แบบว่า มันมีการที่คิดจริงจังนะคะในนี้นะคะหรืออยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่จับต้องได้เขาน่าจะคิดว่าคุณยังคงเป็นคู่เขาอยู่บางคนก็เป็นแฟนกันนี่แหละบางคนก็เป็นคู่สมรสคู่แต่งงานบางคนก็อาจจะเคยมีแผนแต่งงานนะคะแล้วก็ มันทำให้เขาคิดว่าหรือเขาต้องทำอะไรจริงจังหรือถ้าแบบว่าเป็นคู่กันดีดีอยู่แล้วก็คงมีความสุขนี่แหละค่ะที่ได้รับข้อความตอบกลับของคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะข้อความที่ตอบกลับจากคุณเนี่ยค่ะ บางทีตอนนี้เขาอาจจะเครียดเหนื่อยเมื่อยล้าเนาะบางคนก็นอนไม่หลับที่เนี่ยก็อาจจะมาเป็นแบบข้อความตอบกลับของคุณเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่าเยียวยาใจเขาจากการที่แบบว่าอาจจะแบบมีความไม่สบายอกไม่สบายใจอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนบางกรณีเนาะเขาอาจจะแบบว่า ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่สะดุดกันไปก่อนหน้าเนี่ยค่ะเขาอยากที่จะลองเข้ามาหาหรือก็ลองเสี่ยงอีกครั้งแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขากำลัง make money นะคะอยากได้ตังค์เยอะๆจะได้รู้สึก secure มั่นใจปลอดภัยบางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณหรอกนะมันมีคำว่าจริงจังในนี้แต่เหมือนแบบว่า เขาอาจจะจัดการทุกอย่างได้ ไม่ดีในเวลาเดียวกันนะคะมันไม่ใช่ทุกคนอะเนาะที่แบบว่าจะจัดการความสัมพันธ์ได้พร้อมๆกับการที่ต้องมีภาระที่แบกรับหรือในเรื่องของงานนะคะบางคนยังรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่กับฐานะทางการเงินของตัวเองตัวเขานะคะก็เลยแบบว่าจะต้อง make money บางทีว่าถ้าฉันมีเงินสักก้อนหนึ่งนะฉันควรจะมั่นใจมากกว่านี้ในการที่จะสานสัมพันธ์กับเธอหรือการ move ไปข้างหน้ากับเธอนะคะถ้าเป็นคู่สมรสกันอยู่ก็แบบว่าคุณก็ข้อความตอบกลับของคุณน่ะก็อาจจะเป็นกำลังใจเขาให้เขาแบบว่ามีแรงฮึดสู้ในการ make money เหมือนกัน นะคะ แล้วก็มันทำให้เขามองเห็นการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้แนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะแบบว่ามีสะดุดความสัมพันธ์ที่สะดุดหรือไม่สะดุดก็ตามแต่เนาะแล้วก็มันทำให้เขารู้สึกว่าการที่คุณตอบกลับหาเขาเนี่ยแสดงว่าคุณยังเหมือนเดิมกับเขาใช่ไหมคุณยังไม่ได้เปลี่ยนใจจากเขาใช่ไหม นะคะ ล่าสุดไม่รู้ว่าหากคุณตอบกลับไปเนี่ยคุณมีด้านที่คุณไม่มั่นใจในรูปร่างหน้าตาสรีระของตัวเองหรือเปล่าเขาบอกว่าก็โอเคแล้วนี่ ไม่เห็น ไม่เห็นอย่างที่เธอว่าเลย คุณอาจจะว่าช่วงนี้เขามีน้ำมีนวลนะเขาน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ย บางคนเนาะเขาก็บอกว่าไม่แบบเธอที่เป็นเธอก็น่ารักอยู่แล้ว ก็สวยแล้วใครว่าน้ำหนักขึ้นไม่เห็นขึ้นซะหน่อย <laughs> นะคะบางคนหน้าตึงเนาะราวกับฉีด <laughs> โบท็อกซ์ตอนนั้นในความหน้าตึงๆของเขาเนี่ยไม่หือไม่อือเนี่ยจริงๆมันซ่อนความดีใจไว้อยู่นะคะ แล้วก็เขาน่าจะส่องคุณบ่อยๆแหละค่ะเนาะทางแพลตฟอร์ม สีชมพูเนี่ยน่าจะเยอะนะคะ หรือไม่ต้องชมพูก็ได้สีไหนก็ได้ค่ะนะคะน่าจะมองนะคะน่าจะส่องนะคะว่าคุณเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะในโซเชียลมีเดียเนาะนะคะแน่นอนเขายังรู้สึกว่า I'm yours นะคะ คุณตอบกลับเขาเขายังเป็นของคุณนะสิเขายังเป็นของคุณอยู่แล้วแหละไม่ได้เป็นของใครเลยนะคะเออช่วงนี้เขาอยู่ กับสภาพสังคมที่ค่อนข้างเครียดเหมือนกันเนาะการที่คุณตอบกลับเขาเนี่ยมันทำให้เขาแบบมีแรงสู้รบปรบมือบางคนนะอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างที่ไม่ค่อยดีต่อใจ ที่เนี่ยข้อความจากคุณเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีต่อใจทำให้เขาสามารถมีแรงสู้รบปรบมือกับคนเหล่านั้นได้ที่อยู่รอบกายเขานะคะแล้วก็ Please sing the love song for me เขาอยากให้คุณร้องเพลงให้เขาฟังบ่อยๆ คุณนะเขาอะเคยส่งข้อความผ่านเสียงเพลงว่า หรือคุณอาจจะเคยร้องเพลงให้เขาฟังด้วยอะค่ะ เออ ไม่ว่าคุณจะร้องถูกคีย์หรือไม่ถูกคีย์นะ เสียงคุณก็น่ารักสำหรับเขาอยู่แล้ว เออ ร้องให้เขาฟังหน่อย <laughs> นะคะไม่ใช่แบบมาดูแล้วนอนบอกว่า รีบวางโทรศัพท์ไปร้องเพลงให้เขาเลยนะ ก็ดูสถานการณ์ของตัวเองก่อนเนาะ ไม่ใช่แบบว่าพี่หมอเชียร์พี่หมอบอกให้ทำอย่างนี้ <laughs> นะคะ